คุณจ้าขอบคุณจ้า เออจ้า
<laughs>
สิไปทางไหนเขานั่งถ่ายอยู่นะฮะ สิไปทางไหนเขาถ่ายอยู่นะฮะ ไปตีหากล้าบอกคุณน่ะเขาสั่งอาณาเขตอยู่คุณน่ะกล้ายอมลงมา
<laughs>
รู้จักแมวเลีย
ลงมา
เออ
เขาไหลเอาขนมมาล่อมันลงเว้ย
รู้จักเนาะ โอ้กินเลอะปากทวาชิ เดี๋ยวบีบก่อน
มุมมามมุมมาม มุมมามมุมมามเลย
โอ้สู เฮ้ยมันมาสองตัว
พอแล้วให้น้องกินก่อน
โอ้มันมาสองตัวเว้ย
ไม่เอาให้น้องกินก่อนลูก
อย่า แบ่งกัน โอ้ยโอ้ยพี่หมีมันจิกระโดดมา หามันดู หวาน เร็ว แบ่งกันกิน
อร่อยมากเนาะ อร่อยจังเลยนะหวานเนาะ
หวานตาหวาน โอ้หนาจุ่มกันนะ
นะจุ่มกันน่ะมากหลายอ่ะ มันแพงเด้อสูสูรู้จักบ่เนี่ยฮะ
เอาหวานมาหวาน
สูรู้จักบ่
หวาน
เออ
หวานมา หนาจุ่มกันนะ สีไม่สน ไหนอิ่มแล้วเป็นเด็กดียัง ไหนทำท่าเด็กดีดิ
แพงแพง
เอ อเด็กดีเด็กดี
เอาหวานเอาหวานหนีเออสู
เอาหวานดิ เด็กดี